สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะส่วนวันนี้หนึ่งคาร์แคร์วิ่งบนให้เด่น 5 เด่น 6 ค่ะสองตัวบน 5 9 5 0 5 1 5 2 9 6 0 6 1 6 2 6 3 ตัว 5 1 9 2 6 0 ค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวบนเข้ามาสี่งวดแล้วค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า26ค่ะงวดนี้สองตัวบนมี 1 4 1 5 1 6 3 ตัว 9 1 4 9 1 5 9 1 6 ค่ะ ต่อมาแอดประกอบเขาวิ่งให้เด่น 6 เด่น 7 3 ตัว 3 6 6 7 6 9 1 7 3 7 7 5 2 ตัว 6 3 6 6 6 7 6 9 7 1 7 3 7 7 7 5 ค่ะ ต่อมาแอดสายลมเขาวิ่งให้เด่น 6 2 ตัว 6 8 5 6 8 9 3 ตัว 2 6 8 0 6 8 1 5 6 1 6 8 4 5 6 4 6 8 6 8 9 ค่ะ ต่อมารัชนกไฮเปอร์ค่ะ 2 ตัวมี 4 0 4 1 4 2 4 3 5 0 5 1 5 2 5 3 6 0 6 1 6 2 6 3 7 0 7 1 7 2 7 3 ค่ะ ต่อมาแอสสุพลค่ะ วิ่งให้เด่น 3 เด่น 7 2 ตัว 3 6 3 9 3 2 3 5 7 0 7 3 7 6 7 9 ค่ะ ต่อมาพ่อแต้มค่ะวิ่งล่างให้เด่น 9 เด่น 7 2 ตัวล่าง 9 0 9 1 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 ค่ะ ต่อมาเจ๊ตัวน้อยค่ะ 3 ตัวบนมี 8 5 3 8 5 5 8 5 9 8 7 3 8 7 5 8 7 9 8 9 3 8 9 5 8 9 9 ค่ะ ต่อมาแอดกุ้งค่ะวิ่งให้เด่น 7 2 ตัว 6 7 9 6 9 0 2 3 2 4 7 3 3 ตัว 5 6 7 9 6 7 2 6 7 9 0 7 7 9 6 ค่ะ ต่อมาฝันเป็นจริงค่ะเลขท้าย 2 ตัวมี 2 7 6 4 6 9 ค่ะ ส่วนมินิงวดที่ผ่านมาเข้า 6 2 6 ค่ะงวดนี้ 3 ตัวมี 1 9 3 2 1 8 3 9 5 2 ตัว 1 2 1 8 9 3 9 5 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ